โผล่ขึ้นใกล้ๆเลยอ่ะ โผล่ขึ้นนี่ไหมตกใจเลย เส้นเดียวด้วยโห มันจะเข้าไหมว่ายิงช่วงประมาณช่วงคอมันอ่ะ มีเจ็ดขึ้น จากการสันนิษฐาน
เข้าเข้าตำแหน่งที่เล็งกันแหละ
มันทะลุไหมเส้นเดียว
ทะลุดิ
เหรอ
ลูกอยู่ทางโน้นอยู่ มันไม่เอาลูกมาให้ ลูกอาจจะไม่ได้คืนนะ
อ่าทิ้งไปเถอะ
แล้วก็ผมต้องตัดสายนะเพราะมันล็อกต้น
เออตัดไปเถอะเอาปลาไปก่อน ไอโดใหญ่ฮะไม่ น่าจะมีเจ็ดขึ้น ผมเห็นโอ้โหเบิ่มเลย หัวแม่งเท่าขาเนี่ย กำลังให้ช่างบอยกู้อยู่ฮะ โอ้โหดูโอ้โห ดูหัวมัน โอ้โห ดูดู
ยาวเยียด
มีเจ็ดฮะ มีมีเจ็ดไหม
โอ้มี
มีเจ็ดเกินฮะโอ้เกินช่างบอยบอกว่าเกิน ตัวสุดท้ายก่อน กลับบ้านฮะ พอดีมายิงปลานิลแล้วก็มันขึ้นใกล้ๆขึ้นอยู่ที่ประมาณห้าเมตรใส่เส้นเดียวยิงปลานิลเล็งเข้าช่วงข้อต่อ ทะลุ ผมแก้แค้นให้พี่ผลแล้ว สองตัวคุณบอยซัดไปก่อนตัวหนึ่งแล้วก็ผม เมื่อกี้กำลังจะลงห้าลงห้างเลยโผล่ขึ้นมาใกล้ๆโผล่มาตรงนี้นี่ ตัวนี้มีมีเจ็ดขึ้นว่างั้น
ดูแต่ปลานะครับไม่ต้องดูผมหรอก
<laughs> ดูดูแต่ปลาขึ้นใกล้ๆนะในขึ้นตรงนี้ประมาณอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเมตรนะฮะ ขึ้นมาแล้วก็ใส่เส้นเดียวผมจะใส่ยิงปลานิล โอ้โห คู่หนึ่งกับช่างบอยคนละตัวฮะช่างบอยก็ได้ตัวผมก็ได้ตัว อือหือ
พีระจะยิงไม่พีระจะยิงไปนินจะโดเอาตัวโดดบัง
โอ้โหดูตัวมันนะดูดูดู ปูด ดูตัวมัน เท่ากันกับของช่างบอยหรือว่าผมใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าครับ
ใหญ่กว่าแล้วฮะ ผมเล็งเข้าช่วงแก้มเข้าช่วงแก้มปะ
เข้าเข้ากระดงหลัง
โอ้ยเข้าช่วง
ถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม อุ้ยมันก็ใกล้เคียงกันเพราะผมอ้วนกว่าหน่อยนึง
อ่านี่
ตัว อ๋ออ่าเพราะว่ามัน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 โผล่ช่วงนั้น
ใช่ไหม
อืมใช่นั่นแหละเพราะว่ามันหันมันมันหันออกมาทางนี้หันหัวออกมาหาคลอง ตัวมันอยู่ในป่ามันหันออกมา
อ้าวเริ่มไม่แน่ใจแล้วดิ
นั่นน่ะอยู่ช่วงแก้มมาช่วงที่เอ่อด้านด้านนี้เออด้านด้านมือซ้ายที่จับเนี่ยเออผมเล็งแถวนั้นแหละ มันถูกแถวไหน
เออแผลหาย
นั่นแหละผมเล็งแถวนั้นแหละ
เนี่ย
อ่านั่นแหละเพราะว่าผมผมเล็งข้อต่อช่วงคอมัน
เนี่ยรอยเกล็ด เนี่ยรอยเกล็ดหลุด
อ่านั่นแหละเข้าเข้าตรงนั้นทะลุ
อ๋อนี่ออกนี่
อ๋อทะลุช่วงเหงือกมันไม่มีเนื้อเลยทะลุ อ๋อ
เช็ดกระดูก กระดูกเหงือกเลย
เกือบเลย
อันนี้ผมขึ้นก่อนประมาณสองนาทีครับ
เดี๋ยว
พี่ละตามเลยครับ
<laughs> อ่า อ่าดูฮะดูดู
อ่าตัวนี้ของผมนะครับ
นี่ฮะโอ้โห
อันนี้ของช่างละครับ
น่าจะหนีกันอยู่แค่ประมาณโลเดียวเนาะ
ครับ
โอ้โห
บวกลบแค่โลเดียวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปชั่งที่บ้านให้ดูฮะว่าว่าประมาณกี่โลตัวนี้
เสียบขาครับ
คุ้มฮะมากัน <laughs> สองคน <laughs> หนีนั่งร้านมาแล้วก็มานี่ฝนตกก็เลยหนีมามาดูให้ดูก็สมใจฮะได้คนละตัว โอเคฮะแจ๋ว ตัวนี้มีมีเจ็ดตัวนั้นน่าจะมีแปดแปดแปดกว่าๆได้ฮะตัวนั้นตัวนั้นของผม เมื่อกี้ที่ยิงขึ้นมาเมื่อกี้ช่างบอยลงไปเอานี่ของช่างบอย ตัวนี้ก็มีเจ็ดน่าจะมีเจ็ดฮะหกเจ็ดขึ้นนะ มีหกขึ้นของผมมามีเจ็ดขึ้น ใหญ่กว่าของช่างบอยนิดนึง อันนั้นพอดีใส่เส้นเดียว ยิงปลานิล โผล่มาพอดีเลยยิงเข้าช่วงคอ วิ่งสายร้อยปอนด์แต่ปล่อยให้มันวิ่งนะถ้าไม่ปล่อยขาดแน่ ของช่างบอยเข้ากลางตัว ผมเข้าเข้าช่วงคอ ก็จำหน่ายฮะสองตัวนี้จำหน่ายแลกเบียร์โลห้าสิบ สองตัวนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณสักสิบห้าโลน่าจะได้ เดี๋ยว ขึ้นไปเดี๋ยวชั่งให้ดูฮะว่ามันประมาณกี่โล กลับแล้วครับพอดี อ่ามามาดูหมายหมายหนึ่งใกล้ๆกันแล้วฮะเดี๋ยวก็กลับไปก็ไปเก็บนั่งร้านเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลงต่ออีกวันหนึ่ง เดี๋ยวก็ต้องดูว่าลงที่ไหน ก็ปลาโดนี้ก็สองตัวนี้ก็ขายแล้วก็จะมีปลาปลานิลใหญ่อีกสามสามโลอีกสองตัวแล้วก็ไซส์โลครึ่งสองโลอีกอย่างละประมาณ อย่างละประมาณเกือบ สิบกว่าตัวได้ แก้แค้นให้พี่ฝนแล้ว <laughs> สองตัวเลย ฮะ <laughs> อะไรนะ
ใช่คอมาไหม
ไม่ใช่ปลาป่า ของผมมันมีน่าจะมีแปดของของ ของอ่าคุณบอยน่าจะมีมีหกมีเจ็ดขึ้น กำลังจะลงเอายางเหลือเส้นเดียวกำลังจะลงห้างเตี้ยๆชิบโผล่ขึ้นมาใกล้ๆอยู่ประมาณหกเจ็ดเมตรโอ้โหกลัวกลัวกลัวขาดใช่ไหมเชือกเส้นเดียวกลัวไม่ทะลุพอดีเข้าช่วงคอมัน เนี่ยตัว เดี๋ยวขึ้นฝั่งเดี๋ยวรวบรวมให้ดูอีกทีหนึ่งฮะว่าว่ามันได้มีมีอะไรเข้ามามั่งวันนี้ ใส่แล้ว
มันจะเริ่มมาเข้าคู่หรือเปล่า
มันมันมันโผล่ขึ้นมาใกล้ๆผมเลยพี่ฝน เออแล้วมันออกจากป่ามาแล้วก็มาโผล่ขึ้นมาเลยหันไปพอดีเจอพอดีเลย
อืมข้าวสาย
ไซส์สวยๆฮะ
ตัวผมผมล้วงเอามันไล่กัดปนินปนินวิ่งมาผมก็ไม่รู้
อาร์ เอ สี่ ฮะอ่าไอ
ผมก็จะยิงปนิน
ชานมไม่ทำให้ผิดหวังวันนี้
พอดีไอ้นินก็ตามมาเป็นดวงขาวๆอยู่ข้างล่าง
วันนี้จำกัดไปสิบตัวไอชโดตัวหนึ่งแล้วปลานิลเก้าตัว
ผมก็เลยล้วงมัน
ของอันนี้ของช่างบอยเขาล้วง
นอกเนี่ยเห็นเขียวเลยเลย
อาร์ เอ สี่ ครับ
มีคนเจอมันเคยดูแต่ เขาไม่ยอมพาลูกเรามาหลบ
ก็เดี๋ยวพี่ฝนเก็บนั่งร้านเสร็จแล้วเหลือก็ก็เหลืออยู่อีกนั่งร้านอีกประมาณ สี่ตัวเลยฮะที่ยังไม่เก็บ
เนี่ย แกลลอนหกลิตรอันนี้หกลิตร
เนี่ยอ่าแกลลอนแกลลอนหกลิตรนะฮะ <laughs> ดู
แต่ว่าสั้นเนาะไม่ยาวเนาะ
ดูตัวปลา ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ก็น่าจะมีประมาณแปดสิบเซนได้มั้งได้เนาะประมาณแปดสิบเซน ให้ให้ให้ผมขึ้นนี่รอใช่ไหม
ใช่เนี่ยผมมามาส่งพัก
อ่า อ่าโอเค เนี่ยประมาณนี้นะฮะโอเคฮะ สวยๆ